Solta o som.
โอเคครับจูกู SikaDus กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มสกินปืนจากกิจกรรม ห้าวันมันถึงสุขนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกล่องที่สี่ของกิจกรรมนะครับ ก็จะมีนี่ผมเผลอเปิดไปสามกล่องนะครับ ก็จะปืนดีก็จะมี MP5 แล้วก็ลูกซองครับที่ค่าสถานะดีสุดๆนะครับ แล้วก็มาเปิดกันเลยกล่องแรก โอ้โหสามวัน เยอะเกินไป จี เอ็ม ขอแบบถาวรเลย กล่องที่หก โอ้โหครบบอมยี่สิบสี่ชั่วโมง มาแล้วนะครับ ต่อไปกล่องที่ห้า เฮ้ย What the fuck ได้เลยนะครับสำหรับสกินปืน MP5 โอ้โห แบบถาวรดีใจนะครับ ดีใจสุดๆ ขอลูกซองบ้างดิครับ ขอลูกซองเดียวพอนะครับ ไปกันเลย <laughs> ขอแบบถาวรได้เปล่า ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โหพกบอมสามวัน โอ้โห ผมนึกว่าจะออกเป็น สกินถาวรนะครับ แต่สุดท้ายก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ยังดีครับที่เราได้มันหนึ่งปืนสำหรับ MP5 นะครับ ลูกซองนี่โอ้โห อยากได้มากๆ อัตราการยิงลบแมกกาซีน โอ้แต่ถ้าลบระยะอันนั้นยิ่งสั้นไปใหญ่เลยนะครับ ลูกซองยาว ก็ไม่รู้นะครับว่าดีหรือเปล่าสำหรับผมอยากได้มากครับสำหรับสายฟรี คือไม่เคยเติมนะครับสำหรับเกมนี้ผมเน้นฟรีตลอด แล้วก็นี่ ปืนบอมเราไม่ได้รีวิวนะครับสำหรับสองปืนที่เป็นลูกระเบิด เราก็จะรีวิวแค่ สองปืนเท่านั้นสำหรับ MP5 แล้วก็ ซองยาวนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยสำหรับความแตกต่างเมื่อใส่ skin กับไม่ใส่ skin นะครับ ไปเลยจุ๊ก โอเคครับแล้วก็มาเริ่มกันที่ปืนลูกซองยาวกันก่อนเลยนะครับ แบบไม่มี skin ระยะการยิงก็จะประมาณนี้นะครับ คือไม่ไกลมากเท่าไหร่ คือแบบชิดเลยเอาว่าง่ายๆ เรามาดูการยิงส่วนล่างอยู่ที่สิบเก้า สิบเก้า damage อยู่ที่สิบเก้านะครับ แต่แตกเป็นหลายลูก ยี่สิบหกนะครับ ยิงอก ยิงหัว หนึ่งร้อยสี่สิบสามป่ะ ยิงหัวก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ เราไปดูแบบใส่ skin กันบ้างนะครับ ว่าจะ บวก magazine เท่าไหร่กัน โอเคครับ เราก็มาดูแบบใส่ skin กันนะครับ ระยะก็น่าจะ ประมาณเดิมนะครับลบหนึ่ง เมื่อใส่ skin ระยะลบหนึ่งนะ magazine ก็ บวกหนึ่งมานะครับ เป็นเจ็ด ของเก่าหกอันนี้ของใหม่เจ็ด ยิงขาอยู่ที่สิบเก้าเหมือนเดิมเลยนะครับ อกก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูการลั่นเฉยๆนะครับผม การลั่นก็เร็วขึ้นมา นิดนึงนะครับก็เร็วขึ้นอยู่นะครับ เราก็ไปดูต่อกันที่ MP5 กันเลยนะครับ โอ้ยครับแล้วก็มาต่อกันที่ MP5 นะครับไม่ใช่ ยู เอ็ม พี นะครับ MP5 ระยะก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ระยะก็ไกลได้ประมาณนี้นะครับสีแดงก็น่าจะไม่ถึง โอเคนะครับเราก็มาดู magazine ที่สามสิบนะครับ ยิงขา damage อยู่ที่สิบเจ็ด ยิงอกยี่สิบสามนะครับยิงหัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก อืม ก็รัวดีนะครับสำหรับ แบบธรรมดา เราไปดูกันแบบใส่ skin กันนะครับ โอ้ยครับแล้วก็มาถึงการใส่ skin ของ MP5 กันแล้วนะครับ ลดระยะหนึ่ง บวก magazine หนึ่ง แล้วก็ ลั่นหนึ่งนะครับ magazine นี่ก็ได้มาสองกันนะครับ ยิงขาถ้าเดิมนะครับยิงอกก็ยี่สิบสาม ยิงหัวหนึ่งร้อยยี่สิบหก อืมก็การลั่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับบวกหนึ่งมาก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับปืน MP5 นะครับผม ใครที่สุ่มได้ก็เม้นบอกกันด้วยนะครับผมกิจกรรมมีแค่ห้าวันนะครับก็อย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเอาลิ้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye มาเลิฟ